ยาสามัญประจำบ้าน ตอนเด็กสามารถทานยาเม็ดได้เมื่อไหร่ เด็กถือว่าเป็นวัยที่กำลังซุกซน มักจะเล่นโดยไม่ค่อยระวัง และยังมีภูมิต้านทานที่ยังไม่ค่อยแข็งแรงมากนัก จึงจะพบอยู่บ่อยครั้งที่เห็นเด็กน้อยของเราไม่ค่อยสบาย แต่มักจะมีคำถามบ่อยครั้งที่ว่า ลูกเมื่อไหร่ถึงจะสามารถทานยาเม็ดได้ และยานั้นทานร่วมกับผู้ใหญ่ได้หรือไม่ คำถามเหล่านี้วันนี้เราหาคำตอบมาให้คุณผู้ชมครับ
อายุของเด็กที่ใช้ในการตัดว่าจะกินยาเม็ดได้หรือหรือยังทานยาเม็ดไม่ได้นั้นนะคะ ก็คือไม่ได้มีเกณฑ์ของอายุที่ตัดแน่ชัด ก็คือถ้าเมื่อไหร่ที่เด็กสามารถกลืนได้ก็คือสามารถทานยาเม็ดได้ แต่สิ่งที่ต้องพึงระวังก็คือการปรับขนาดยาในเด็กอะค่ะ ส่วนใหญ่จะปรับตามขึ้นกับน้ำหนักตัวของเด็ก ดังนั้นยาที่ทำสำหรับเด็กเนี่ยจะเป็นยาน้ำเพื่อให้มีการปรับตามขนาดน้ำหนักตัวเด็กได้ แล้วก็เพื่อให้เด็กได้รับยาในขนาดที่เหมาะสมค่ะ
ป้องกัน รักษา เรียนรู้ ไปกับเรา รามาชาแนล ขับเคลื่อนสังคมไทยให้สุขภาพดี